เป็นอย่างไรกันบ้าง รอแป๊บหนึ่ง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  ไม่รู้ข้างหลังบอกมา เมื่อเช้าได้กินยา ไฟแดงติดอยู่ใช่ไหม ฮะ ตกใจหมด
อ้าวติดเหรอ
เขตป่าชุมชน เด้เด้เด้ คนข้างบนส่งเสียงหน่อย วิว
พี่เก้าบอกคุย
อัดวิดีโออยู่นะทุกคน ใครอยากทักทายกับกล้องบ้างหันมา เล่ เว่ เย่ นี่แค่ที่กินข้าววะเนี่ย ไปเราเดินมาให้ทั่วถึง
ไม่รู้ ปลากระป๋องแห้ง
สวัสดีพี่น้อง ไหนสุดทางอยู่ตรงไหน เย่ ทักทายกล้องหน่อย เฮ้ วิดีโอ เริ่มบันทึกเลย หมอกทั้งนั้นเลย ฮะ อ้าว ฮะเธอ
ถ่ายคนด้วยดีวะ
มันเหนื่อยนะเว้ย
พอแล้ว
ยังเหลือคนอยู่ อยากให้เห็นทางพวกนี้ด้วยนี่ โอ้ โอ้ย โอ้ย หนามทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะ เสียงเข้าไม่ได้ป่ะก็ไม่รู้ด่าไว้ก่อนละ เจ๊เอ๋ แต่มึงให้ถ่ายตอนนี้มึงไม่มีที่หยั่งเท้านะเว้ย เหนื่อยกันแม่ท่าเนี้ย มาดูทางข้างหน้าสักก่อน ขึ้นแล้วก็ลง โอ้ย ไปไงวะไต่ขึ้นเหรอ ต้องอ้อมขึ้นไปข้างบนใช่ปะ เย่
เอา ขณะนี้นะครับ พวกเรานะ มาถึงกันกลุ่มแรกครับ
เย้
ไม่รู้ว่าคนอื่นหายไปไหนกันหมดนะครับ
โอ้ยยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยเหรอ
มองไปไม่เห็นอะไรเลยนะครับเอาส่งเสียงหน่อย
โอ้ ยไม่น่าเลย
อ่อนจังเลยอ่ะ มากันช้ามาก ตอนนี้นะครับ
โอ้
มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ ตลอดทางที่เดินมาเนี่ยเจอแต่หินหินหินเขา มองออกไปก็เป็น หมอกสีขาว
เห็นแล้ว สมหลอกลวง
ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปพิชิตยอดอีกยอดหนึ่งนะครับ
เรามียอดสูงกว่านี้
แล้วเราก็จะเป็นผู้พิชิตก่อนใครเลย
มา เย่
ตามเจ๊ไปเลย
โก้
ใจเหมือนไม่เคยเห็นภูเขาอ่ะ
อยู่นู่น
เฮ้ยมาทำไมเหรอ
ฟ้าเปิด
มาเนี่ยไม่เห็นมีหมู่บ้านเพิ่งเห็นฟ้าเปิดครั้งแรก
ไม่สวยว่ะ
ยอดอ่ะ
เปิดตอนรับขึ้นมา
สุดยอด
มันจะเห็นไกลขนาดนั้นเลย
เฮ้ยสุดยอด
ระวังร่วง
เห็นขาวๆเห็นไม่น่าใช่น้ำตก
ใกล้ๆได้ป่ะ ทำหน้าที่เหมือนแขนเป็นโดรน
ว่าหมอขยับมาเห็น
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
ถึงเมื่อกี้จะชมวิวสวยมาก
หมอกกำลังลอยขึ้นมาอยู่แล้วก็ปีกเรียบร้อย ให้ทุกอนูทุกวินาที
เหมือนเขาเปิดให้เราดู แป๊บนึงอ่ะเป็นกำลังใจให้ ช้า
หมดแล้ว ปิดโชว์ครับ ได้ครับ ไม่มันที่มันมองไม่เห็น หายไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยแต่มันเห็นได้เหรอ
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยนี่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  ไม่เคยที่จะเห็นว้าว มาก เคยเห็นที่ภูแวแต่นั้นมันจะมา ไม่เคยเห็นแบบพุ่งพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเคยเห็นแต่มันเลี่ยนเลี่ยฮะ โอ้ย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  ระวังกิ่งไม้ขัดขา
ขณะนี้นะครับ เราเนี่ยเป็นกลุ่มลังท้ายอยู่4คนนะครับ
เฮ้ยบอกเขาไงนี่แล้วโว้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ขัดขัด